นี่มาแล้ว
อ่ะ
ค่ะประตูสุดฤทธิ์ประตูเลื่อน
ฮะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
โอเค
วันนี้อุตส่าห์มีคิวแล้ว
อ่ะสวัสดีครับ
อี
อ่ะเร็วจะเล่นเวทแล้ว
วันนี้เราจะมาเล่นเวทนะ เราเป็นผู้หญิงสวยเราก็ต้องหุ่นดีด้วย ผิวพรรณก็ดี เรามาเล่นเวทกันเดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าจานจะวันนี้จานจะมาเล่นอะไรกับขวัญบ้าง
อ่า แล
เออ แค่นี้เขาดูเขาก็ปวดหัวแล้วปะ
ไปเลย พอแล้วอ่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยนี่ไป เล่นเวทดิ
เฮ้ยน่าใช่ไปเปล่าอ่ะ
เอาอ่ะเมย์
มันย้อนแสง ต้องตั้งต้องตั้งต้องตั้งฝั่งนี้ไม่
เร็ว มาถ่ายให้หน่อยมาถ่ายให้หน่อย
เออเดี๋ยวถ่ายให้
เออ
แนะนำน้องแนะนำน้องนี่น้องเมย์น้องเมย์
อ่ะแนะนำน้องก่อน น้องเมย์เอ้ยย้อนแสงย้อนแสง
อันนี้น้องเมย์อันนี้ป้าขวัญ
แนะนำตัวครับแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
เล่นละครเล่นละครช่องอะไรช่องวัน
อืม เร็วเร็วแนะนำ
ละครต่อละคร
โอ้ยอย่าเพิ่งเลยหน้าอย่างนี้เนาะ
ทำหากินเร็วเชื่อพี่
โอเค
โอ้ยเพชรฆาตดาวโจรฝากด้วยค่ะ
แล้ว
เออเพชรฆาตดาวโจรน้องเป็นนางเอกสายแซบนะครับ
ต้องตั้ง รับใสๆเป็นคน
นี่ สายสายสายโอเคไป
ใสๆ ไป
จัดให้หน่อยอ่ะขวัญมาเล่นเลย
อ่ะ ก็เล่นไหนอ่ะ
นี่อ่ะตาม อันนี้ผิวขาวทางเนี้ย
ผิวผ่อง
ขาวด้วยอะไรขาว
ขาวได้เลยสิ
โอเค
กินน้ำแล้วก็เอ่อดื่มน้ำแล้วก็กินอินไว้ค่ะ
โอเค
ผิวเราก็จะสวยผ่อง
ดูดูสังเกตดูสีผิวโอ้โห
เฮ้ยอย่าดูเจ
คนละสี
อนาจารหรือเปล่าอนาจารหรือเปล่า
ลูกไป ไม่มี
สังเกตดูสีผิวโอ้โหตูดเป็นตูด ลองเล่นเล่นเล่นจริงจังอ่ะ
มีแค่ภาพสดอยู่นะ
โอ้ โอเค
ถ้าไม่แค่ภาพสดต้องขอบคุณเขาหรือเปล่า
โอเคครับ
มีคนบอกว่าคิ้วหาย
ไม่หายได้ไงคะซูมซูมเลยซูมซูม
ซูม ซูมคิ้ว
เขียนคิ้วมาเห็นไหม
เออ
เขาหายนี่วันนี้ตั้งใจนะ
มาต่อเลยเล่นจริงจัง
หามุมหามุม
สามสองหนึ่งต่อ
เอียดห้า
สิบห้าสี่ห้าบาทสอง สควอตสวยๆนะ หน้าภาพสวยนะไป ไปห้า ไปหก ไปเจ็ดเมย์พูดทักทายได้นะ
ฮะ ตอนนี้เรากำลังดูถ่ายทอดสด
เออ
ที่เราเห็นทั้งหมดคือเห็นหลังแต่คนอาจจะโฟกัสที่ขาขอให้โฟกัสที่ขานะคะอย่าโฟกัสกางเกงสีชมพูนะ
ไปสควอตครับมา
มีคนบอกสวย
อ่ะ
ชอบจังพี่ขวัญเขียนคิ้วมามันดีต่อภาพลักษณ์มากอุ๊ย
นี่
ทำไมต้องขนาดนั้นนะ
นี่ นี่นี่
ไม่คิ้วนะ
เขาบอกว่าอันนี้คือจะชมพี่หรือว่า
ทำไมต้องขนาดนั้นน่ะ
ทำไมนี่คือชมใช่ป่ะคะนะ
พี่ขวัญน่ารักพี่ขวัญสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เราเป็นห่วงอย่างนี้
เราเป็นห่วง หน้าสดยังสวยคือต่อไปก็จะไม่ไม่เห็นขวัญเขียนคิ้วอีกแล้ว
เอออ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าหน้าสดสวย
เล่นต่อเล่นต่อเดี๋ยวขอเล่นก่อนนะครับผมไป
เหนื่อยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้อ่ะ
น่ะลุกนั่งสควอต
ลุกนั่งด้วยกันดิ
เงาเร็วสอนสอนอยู่
นี่เขาจะได้ เขาจะได้เขาจะให้รู้ว่า
สอนอยู่หนึ่งสองสามไป
ถ้ามันเป็นยังไง
เข้า เร็วนี่ท่าที่ถูกต้องครับ
นี่ไงมาแล้วจัน
อ่าเร็ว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 ต่อต่อต่อ
อ่ะมามาหา
ดูน้องดูน้อง
อ่ะสควอตดี งงแล้วสิอ่ะไม่ทักทายอ่ะงงเลยสิ
เมื่อกี้คือมันนี่คือเข้าใหม่เหรอคะ
ใช่
อ๋ออันนี้เข้าใหม่โอเคต่อเมื่อกี้ หลุด อยู่ที่สควอต
เอาไม่ใช่นะ
ลองไป
แล้วถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เข้าอย่างนี้มันช้าๆแล้วคนคนอื่นเขาจะไม่ได้ยินที่เราคุยโทรศัพท์
ไม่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 ได้ยิน มันจะได้ยินที่ไหนไอ้บ้า
แล้วมันจะตอบมันก็ต้องปัดอยู่ดีแล้วก็ต้องกดสิ้นสุด
ไป
แต่พี่ขวัญหุ่นดีนะ
อย่าไปชมดูเซลลูไลท์ทั้งหลายโอ้โห ไป ไป
อ๋อนี่พี่ขวัญเอานี่มากินด้วย
ไป เอ
นี
เออ่ ยืดขาครับยืด
สีสวยน่ากินมาก
ขา
นี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่เอามาให้น้องเมย์ด้วย
ดมสิ ไหนไม่อยากรู้กลิ่นไง
ก็คือวายวายชมพูโรเซ่
เฮ้ยกลิ่นดีมากอ่ะ
หอมป่ะคะกินแล้วจะหน้าตาดีเหมือนพี่
เอากินมากิน
นี่
<laughs> ซูม
กินแล้วหน้าตาดีเหมือนพี่มีคิ้วด้วย
อ่า เฮ้ยกินแล้วจะไม่มีคิ้วเหมือนขวัญ ดูดูที่ที่ที่เท้านะครับที่เท้า ดู
เท้าเท้าเท้าอ่ะ
ไป เอา เอาดีๆไม่ได้ดีขึ้นเลย แล้วจะบอกว่าแกเท้าไม่ได้สามสองหนึ่งไปหนึ่ง อัพขึ้นสองได้ดีขึ้นสามไป สี่ ห้าไป เอาไป เจ็ด
เฮ้ย
แปด
เหนื่อยอ่ะ
เก้า สิบสองที่ สิบเอ็ดอัพ
มันหรอ
ทีนึง โอเค
ใช่ จริงตอนเห็นพี่ขวัญตอนแรกก็พี่ขวัญขาวมากเหมือนกัน
คุยกับคนนี้ดีกว่า
นี่ไง นี่ไงเขามีเคล็ดลับนี่ไง กินกันหรือยังอ่ะ นี่
อันนี้ของขวัญเองคือ
ดู
นี่เห็นไหม
ใครมีอะไรไม่เข้าใจถามขวัญเกี่ยวกับอะไรยูซี่ถามได้ตอนนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวขวัญจะตอบให้เพราะในไลน์แอดอ่ะ ขวัญก็ ตอบพยายามตอบทันทุกคนนะคะแต่ว่าก็ให้เวลาขวัญหน่อยนะขวัญก็พยายามพยายามทำด้วยตัวเองเพราะว่าเราจะได้คุยกับลูกค้าคุยกับพี่ๆได้
อืม
ได้
อ่า
ได้เข้าใจตรงกัน
คิดดู
ตอนนี้
เออเพื่อนบอกว่าเก็บกินน้ำเปล่าเออ
ไม่ก็คือเราผิวสวยแล้ว
โอเค
เป็นขั้น advance นะคะคือจริงๆเราควรจะใช้น้ำประมาณหนึ่งแก้วหรือว่าหนึ่งขวดอะไรเงี้ยแต่สำหรับจานนี่คือ
อ่ะ หนึ่งกระบอก
แค่นี้พอแล้วก็อัดเข้าไปเลยค่ะ
อ่ะเร็ว เอาจริงๆนี่เขาอยากให้ผมผิวดีอยากให้จันผิวดีก็เลยพกมาเผื่อ
ใช่
เพราะว่าเอามาเป็นกล่องแล้วมาให้เพื่อนแล้วเพื่อนไม่ยอมทาน ก็เลยต้องแบบนี้ค่ะฉีกให้เลย
เขย่าให้ด้วยครับเขย่าให้ด้วย
เนี่ยมันจะเป็นสีชมพู
เออ
สีชมพูสวยมากจริง
ใช่ บอกแล้วสวยเหมือนเจ้าของค่ะ หน้าตาแบบนี้ไม่สวยได้ยังไง แค่นี้ค่ะ
ๆพี่ขวัญเขียนคิ้วมาด้วย
เออ
ชื่นใจไหมคะพี่พันเขียนคิ้วไม่แต่จะบอกว่าคือลายูซี่อะค่ะถ้าเกิดจะดื่มอะเราควรจะดื่มตอนเช้าก็คือ
ตอนท้องว่างถูกต้องไหม
มันควรไหม มันใช่ไหมเนี่ย
ดูความอร่อยของสีหน้า
ขายของขายของอ่ะ
อื้อหือ
ไม่คือจริง จานไม่ได้
เราเล่น
ไม่คือจริงๆอะที่ขอให้จานกินนะเพราะว่าของเขามันสามารถไปล้างตับได้ด้วยแล้วก็ล้างเลือดด้วยค่ะคือมันดีกับสุขภาพข้างใน
อืม
ถ้ากินแล้วแบบว่าผิวสวยผ่องแบบ
เออ
แบบอย่างนั้นนะคือมันรักษามาจากข้างในก่อนแล้วผิวพรรณเนี่ยมันก็คือมาจากข้าง
พอแล้ว
แต่ว่าดีที่สุดก็คือการดีท็อกเลือดนะถ้าเลือดดีทุกอย่างก็ดีแล้วผิวก็จะดีสุขภาพก็จะดีอันนี้เรื่อง
นอก
พอแล้วเล่นเวทก่อนหยุด
จริง ปากลับไปเล่นต่อ
แต่ว่ามันอยู่มันมันอยู่ที่นิสัยด้วยนะ
เอา
อันน้ำไม่ล้างนิสัยไม่ได้นิสัยจันมันก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะมันล้างได้แต่นิสัยมันคนละส่วนกัน
อร่อยครับเมื่อกี้เป็นฟอร์มเฉยๆแกล้งเล่นแกล้งเล่นอร่อย
เพื่อนเล่น
ของดี
เพื่อนเล่น
เพื่อนเล่นเหรอ นี่เอาไป
ไม่มีครั้งแล้วนะ
อีกเซตหนึ่งผ่าน สาม
เดี๋ยวพอหมดเซตนี้แล้วเราจะ bye bye จากกันแล้วนะคะเพราะว่า ขวัญก็ถึงเวลาที่ขวัญต้องกลับบ้านแล้วก็เบี่ยงเพื่อนก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเป็นไงเจอกันนะคะที่ไหนนะเมืองทอง
อ่ะตอนเย็นเจอกันเมืองทอง
แต่ว่าตอนเย็นขวัญมีคิวชัดเจนกว่านี้แน่นอนค่ะ งาน
เมืองทองมันมีงานอะไรอ่ะเหมือนมีคนไปเยอะ
พศ
ฮะ
พอไหนไม่รู้แต่ว่าขวัญอยู่พศ
อ๋อ เขาจะมีจัดงานไง
อาหารอาหารปะ
ก็ที่มีมีมี
ใช่
มีอาหารด้วยแล้วก็มีของขายด้วยแล้วก็จะมี
เดี๋ยวแวะไปถ้าเกิดไม่มีอะไรทำเพราะว่า
เออเออ
แล้วก็จะมีบูธ
มันมีจัดงานขายของอาหาร
บูธดาราด้วยซึ่งพี่ขวัญไปพี่ขวัญอยู่ฮอสองนะคะ
ใช
ไป่ ไป
อยู่พศทับเจ็ดนะคะใช่ปะวะ
เออห้าไม่รู้อ่ะ ไป
เกี่ยวกันปะ
ห้าที่ครับหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม ห้า หก
ตบหัวกันน่ารักจังเลยพี่เทรนเนอร์ชื่ออะไรคะ
ชื่อจันค่ะ
ชื่อพี่จันค่ะ
เพราะจัน
จันครับชื่อชื่อจริงชื่อจันชื่อเต็มชื่อ โอเค โอเคเดี๋ยวเล่านะครับ
ออกสื่อได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะรู้ค่ะว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่ขวัญหลุดออก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
อ่ะเดี๋ยว bye bye ส่งลาก่อน
ครับ
เออเจอเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ไปไหนอะคะ อยากเห็นขวัญกับพี่ก๊อฟ
ขวัญสวย
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพาพี่เขามานะคะเดี๋ยวลากพี่เขามาด้วยนะ
เออ ไม่ว่างไม่ว่างกำลังเต้นใช่ไหมครับ
อุ้ย
แต่ก่อนชอบหูฟังจนติดหูเลย
จาน
ฮะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
<laughs> ลั่นลั่นลั่นอุ้ยขอโทษครับลั่นบายบาย
ว่าเจอกันอีกนะคะ